สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพยนตร์ A Man Called Otto ที่ฉายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเอ่อเราได้ดูข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ มาพอสมควร ก็จะมาเจาะลึกกันถึงแก่นเรื่องการเดินทางของตัวละคร Otto นี่แหละครับ ชายสูงวัยที่เอ่อหัวรั้นนิดๆนะ แล้วก็ขมขื่นมากๆ หลังสูญเสียภรรยาไป แถมยังโดนบังคับเกษียณอีกจนแบบคิดสั้นเลย
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วหนังเรื่องนี้พาเราไปมองลึกกว่าแค่ความหงุดหงิดที่เราเห็นภายนอกนะคะ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อืมถูกจุดประกายขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อเลย ผ่านการเข้ามาของเพื่อนบ้านใหม่ ๆ แล้วก็สายสัมพันธ์ในชุมชนนี่แหละค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดเปลี่ยนสำคัญกันเลยดีกว่า เหตุการณ์ที่ครอบครัวเม็กซิกันของ Marisol ย้ายมาอยู่บ้านตรงข้ามนี่แหละ เหมือนเหมือนพวกเขามักจะเข้ามาขัดจังหวะ Otto แบบ ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ขัดจังหวะตอนที่เขาพยายามจะเอ่อทำร้ายตัวเองอยู่เรื่อยเลย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะจำได้ พวกเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ แบบขอยืมบันไดบ้างล่ะ ที่จอดรถวุ่นวายบ้างล่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ตามมา อย่างช่วยซ่อมของเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่เรื่องที่ Otto ไปสอน Marisol ขัดรถนั่นแหละครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่แบบค่อยๆ ดึง Otto กลับมาสู่โลกปัจจุบันทีละนิดทีละนิด
ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็เชื่อมโยงกับธีมหลักเรื่องหนึ่งเลย คือการเยียวยาผ่านชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์หลาย ๆ แหล่งเขาบอกว่า โลกที่ดูแข็งกระด้างของ Otto ที่สร้างจากความสูญเสีย การพยายามควบคุมทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้พังลงเพราะเรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ แต่กลับค่อยๆ ถูกกัดเซาะด้วยเรื่องเอ่อเรื่องหยุมหยิม เรื่องวุ่นๆในชีวิตประจำวันของชุมชนเนี่ยแหละที่เหมือนไม่ยอมปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว มันไม่ใช่การบำบัดแบบมีแผนอะไรเลย แต่เป็นการเชื่อมโยงที่จะว่าไปก็เหมือนถูกบังคับไกลๆ ผ่านความต้องการของเพื่อนบ้านเนี่ยแหละค่ะ
แต่แต่ตอนแรก ๆ ดูเหมือน Otto จะรำคาญมากกว่านะครับ ไม่ได้ดูอยากช่วยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แรก ๆ ก็เป็นแบบนั้น
ก็เลยน่าคิดว่าเออ ไอความมีน้ำใจเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบเนี้ย มันซึมเข้าไปในใจคนแบบ Otto ได้ยังไง โดยเฉพาะพอเราไปดูพื้นหลังของเขา
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่ดีเลยค่ะ คือความขมขื่นของ Otto เนี่ย มันมีที่มาที่ไปนะคะ ทั้งเรื่องการสูญเสียซอนย่าภรรยาที่เหมือนเป็นโลกทั้งใบของเขา แล้วก็เรื่องที่ถูกผลักออกจากงานที่ทำมาเกือบทั้งชีวิต อืม แล้วก็บวกกับนิสัยส่วนตัวเขาด้วย มีบางบทวิเคราะห์เขาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไอ้ความเข้มงวดเรื่องกฎระเบียบมาก ๆ ของ Otto เนี่ย อาจจะสะท้อนลักษณะที่บางคนเรียกว่าเอ่อ Asperger's หรือ โอ ซี ดี traits นิด ๆ คือจะยึดติดกับแบบแผนมาก ๆ แล้วก็อาจจะมีผลต่อวิธีที่เขารับมือกับอารมณ์ความรู้สึกด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ความเป็นระเบียบเป๊ะ ๆ ของเขานี่แหละ เลยไปขัดแย้งอย่างแรงกับความ ความมีชีวิตชีวาความวุ่นวายของเพื่อนบ้านใหม่
พอเข้าใจเบื้องหลังแบบนี้แล้ว เออ มันทำให้มอง Otto ต่างไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตาแก่ขี้โมโหคนหนึ่ง แต่เป็นคนที่มีเรื่องราวมีความซับซ้อนอยู่ข้างในจริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนย้ำเตือนแนวคิดที่ว่าเรา เราตัดสินใครจากภายนอกไม่ได้จริง ๆ เนาะ เหมือนมีคำคมหนึ่งบอกว่า ไม่มีใครหรอกที่คุณจะรักไม่ได้ถ้าคุณได้ฟังเรื่องราวของเขาจริง ๆ คือการมองให้ลึกกว่าพฤติกรรมเนี่ย มันเปิดประตูสู่ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจได้เลยค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ครอบครัว Marisol นะครับ ที่เขาเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ด้วย หลังๆ เขาก็ค่อยๆ เปิดใจช่วยเหลือคนอื่นด้วยเหมือนกัน อย่าง Malcolm เด็กหนุ่มข้ามเพศที่ถูกพ่อไล่ออกจากบ้านมานะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่การดูแลแมวจรจัดที่ตอนแรกก็ดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเขาไปซะงั้น มันแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย จากคนที่แบบผลักไสลูกคนออกไป กลายเป็นคนที่ชุมชนเริ่มพึ่งพา แล้วก็ยอมรับเขาเข้ามา
สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้มาก ๆ คือพลังของการพึ่งพากันนี่แหละค่ะ แนวคิดเรื่อง community resilience หรือความเข้มแข็ง ความสามารถในการฟื้นตัวช่วยเหลือกันของชุมชนเนี่ย มันทำงานผ่านปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้เลย Otto ช่วยคนอื่น แล้วในขณะเดียวกันชุมชนก็เหมือนโอบอุ้มเขาไว้ ซึ่งมันส่งผลดีต่อสุขภาพจิตมาก ๆ เลยนะคะ มีบางแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไปถึงขั้นว่า นี่เป็นการเดินทางเชิงสัญลักษณ์เลยนะ จากสภาวะแบบอีโก้หรือ shadow ที่เป็นตัวแทนความโดดเดี่ยว ความขมขื่น ไปสู่ self ที่สมบูรณ์ขึ้นหรือ anima ซึ่งอาจจะหมายถึงการที่เขาได้ค้นพบความสัมพันธ์ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เคยหายไปพร้อมภรรยา กลับคืนมาผ่านการเชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้างอะค่ะ
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ งั้นถ้าให้สรุปแก่นสำคัญสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องการเยียวยาในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ความสำคัญของน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะอยู่กับอดีต เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้
ค่ะ เห็นด้วยเลย
ถึงแม้ว่าโครงเรื่องอาจจะเอ่อมีคนบอกว่ามันดูซ้ำๆตามสูตรสำเร็จไปบ้าง แต่หลายเสียงก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นหนังที่ให้กำลังใจแล้วก็ยืนยันคุณค่าของการมีชีวิตอยู่จริง
ใช่เลยค่ะ ข้อคิดสำคัญที่เราน่าจะเอาไปปรับใช้ได้เลยก็คือ อย่ามองข้ามพลังของการทำดีเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ความเป็นไปได้ในการสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ไปถึงคนที่ดูภายนอก อาจจะเข้าถึงยาก เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วข้างในเขามีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ หนังเรื่องนี้เลยทำหน้าที่เหมือนอืมนิทานสมัยใหม่นะคะ ที่เล่าเรื่องเรียบง่าย แต่ว่ามันสัมผัสใจเราได้ลึกซึ้งมากๆ
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราได้บ้าง ก็อาจจะบอกว่าความหมายของชีวิต หรือการเยียวยาบาดแผลในใจเนี่ย บางทีมันก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ ผ่านผู้คนรอบข้าง ผ่านพลังของชุมชนเนี่ยแหละครับ เหมือนที่ มีตัวละครตัวหนึ่งพูดถึง Otto ตอนท้ายๆว่าหัวใจเขาใหญ่เกินไป ซึ่งผมว่ามันสะท้อนการเดินทางทั้งหมดของเขาได้ดีมากๆเลยนะ
จริงค่ะ งั้นสุดท้ายนี้อาจจะอยากทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะว่า มีบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราอาจจะเผลอมองข้ามโอกาสดีๆ ในการสร้างความสัมพันธ์ไป เพียงเพราะเราตัดสินใครบางคนจากท่าทีภายนอก หรือจากความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แล้วเราก็เลยพลาดที่จะได้เห็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หรือเรื่องราวอันซับซ้อนที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังใบหน้าที่เราเจอทุกๆวันไปบ้างหรือเปล่าคะ